พวกเราเรียนอยู่ชั้นไหนลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4 เหรอ โรงเรียนนี้มีนักเรียนกี่คนลูก
300ค่ะ
เขาสอนถึงชั้นไหนลูก
ม.3 ค่ะ
ทั้งหมดโรงเรียนนี้มีกี่ห้องเรียนลูก
เฉย
ฮะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ นักเรียนกี่ร้อยทราบใช่ไหม ทราบไหม สังเกตว่านักเรียนโรงเรียนนี้เข้าแถวตรงเป๊ะเลยไม่เบี้ยวเลย ที่โรงเรียนนี้เขาให้แต่งกายชุด ไทโซ่ไหม
เคย
วันไหนลูกให้แต่งวันไหน
วันศุกร์
ทุกวันศุกร์เหรอ
ค่ะ
พวกเรามีชุดกันทุกคนใช่ไหม
ค่ะ
ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนโซ่ไหม
ภูมิใจค่ะ
ดีมากลูก